สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ สมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย จะประชุมสมาชิกสมาพันธ์ เขตที่ 4 และเขตที่ 5 เพื่อขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคภาคอีสานค่ะ เมื่อเวลา 13:30 นาทีของวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมพรหมพิมาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนางฉลอมสงล่า ประธานสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย หรือทีฟอปตาร่วมกับคณะรองประธานสมาพันธ์ ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษประชุมสมาชิกในพื้นที่ภาคอีสาน เพื่อขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคภาคอีสาน โดยมีนางสาววรรณาบุตรดีสิงห์ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนายกสมาคมการท่องเที่ยวในเขตที่ 4 และเขตที่ 5 ให้การต้อนรับและร่วมประชุม นางฉลอมสงล่า ประธานสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยกล่าวค่ะว่า การประชุมในวันนี้ทางสมาพันธ์ต้องการที่จะให้มีการจัดขึ้นในทุกภาคของประเทศไทยทั้ง 5 ภาค ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินการประชุมที่จังหวัดหนองคายไปแล้ว และในวันนี้ได้มาประชุมที่จังหวัดศรีสะเกษโดยมีจุดมุ่งหมายคืออยากให้ทุกท่านได้เสนอความต้องการของแต่ละภาคของแต่ละท้องที่ของแต่ละคนมาทุกภาคส่วน โดยอย่างของภาคอีสานทางสมาคมของแต่ละจังหวัด พูดถึงว่ามีอะไรที่จะนำเสนอ มันจะส่งเสียงไปถึงภาครัฐ ว่าเรามีความต้องการอันแท้จริงของเราแต่ทุกภาค ซึ่งมันจะไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานใต้กลางตะวันออก เราก็เลยจะประชุมทุกที่ทุกภาค โดยเราต้องการทราบถึงวัตถุประสงค์ และสิ่งที่เขาต้องการโดยแท้จริง เพื่อหารือ เพราะเรามีเป้าหมายเดียวกันและไปด้วยกัน เราจะทำอย่างนี้ตลอดเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาของการท่องเที่ยว เพราะว่าการท่องเที่ยวตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญของรัฐบาล เพื่อจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และจะช่วยเรื่องของการท่องเที่ยวให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับรัฐบาล และประเทศของเรา รวมถึงเกิดประโยชน์กับชุมชนของเรา และกับการท่องเที่ยวของเราเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้จึงได้มาหลอมรวมใจของภาคอีสานทั้งหมด จัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้น โดยใครมีข้อเสนอแนะ หรือมีข้อคิดเห็นต่างๆ ที่เราจะแก้ไขกัน และมีอะไรที่อยากทำ และพวกเราจะร่วมมือกันทำ และที่สำคัญเราจะทำแผนส่งเสียงไปยังรัฐบาล ว่าความต้องการอันแท้จริงของเราเป็นแบบนี้ เพื่อให้ตรงเป้าประสงค์ของการท่องเที่ยว และกลุ่มงานการท่องเที่ยวและสมาคมต่างๆ เพื่อให้เป็นไปตามแผน ซึ่งความต้องการสูงสุดเพื่อให้ประสบผลสำเร็จ ให้สมเป้าประสงค์ของทุกคนทุกฝ่าย รวมถึงทุกภาคและทุกจังหวัด ประธานสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ยังกล่าวอีกค่ะว่า การทำงานต่างๆ ต้องมีการจรรโลงเชื่อมโยงกันทั้ง 3 ฝ่ายประกอบด้วย จังหวัด สมาพันธ์ และสภา เราต้องสอดคล้องต้องกันทั้ง 3 ฝ่าย นั่นก็คือการจับมือกัน โดยเฉพาะสมาพันธ์เป็นตัวสำคัญที่จะเชื่อมโยงทั้งสองฝ่าย ทั้งจังหวัดและสภาเป็นตัวขับเคลื่อน วันนี้เราได้มีการปรึกษาหารือกับทุกคนทุกฝ่ายว่า ท่านชัย อรุณานนท์ชัย ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรองอยู่ตอนนี้ มีความสามารถตั้งใจทำงาน และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เราจึงมีความคิดเห็นร่วมกันว่า จะส่งท่านลงชิงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในนามของทีฟอปต้า หรือสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ในวาระต่อไปค่ะ